คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เรามีพันธกิจภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 2 การผลิตและพัฒนาครู เรามีการส่งนักศึกษาและอาจารย์เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการเรียนการสอนในห้องเรียน จนเกิดเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม และในขณะเดียวกัน เราได้เข้าไปร่วมพัฒนาโรงเรียนสาธิต โรงเรียนในเครือข่ายต่างๆ ให้เป็นต้นแบบของห้องปฏิบัติการ ส่งเสริมโรงเรียนขนาดเล็ก สร้างเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียน กิจกรรมทั้งหมดที่เราได้ดำเนินการภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 2 นั้น ส่งผลให้เกิดการพัฒนานักศึกษา อาจารย์ และครูให้เกิดการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ
ประเด็นของการนำเสนอในนิทรรศการครั้งนี้มาจาก พระราโชบายทางด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 ซึ่งทางนิทรรศการนั้นได้มีประเด็นในการนำเสนออยู่ 4 ประเด็นหลักๆ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการผลิตและพัฒนาครู ซึ่งจะอยู่ในยุทธศาสตร์ที่ 2 เป็นในเรื่องของนโยบายการผลิตและพัฒนาครู ในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นย่อยๆ ก็คือเรื่องของการผลิตและการพัฒนาครู การผลิตนั้นจะว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาตัวนักศึกษาให้มีคุณภาพและสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพครู ในอีกประเด็นหนึ่งของการผลิตครู จะเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือโรงเรียนที่ยังต้องการความช่วยเหลือซึ่งเป็นบทบาทและภารกิจของมหาวิทยาลัย จะเน้นในเรื่องของสื่อและกระบวนการเรียนรู้เพื่อเสริมการใช้ DLTV ซึ่งมีการใช้การเรียนรู้สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก ในประเด็นที่ 2 จะว่าในเรื่องของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จะมีการพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ จะใช้ STEM ศึกษาเข้ามาช่วยพัฒนานักเรียนในการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์ รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการยกระดับการอ่านออกเขียนได้สำหรับนักเรียนโรงเรียนตชด.ในประเด็นที่ 3 ว่าในเรื่องของการยกระดับการอ่านออกเขียนได้สำหรับโรงเรียนขนาดเล็กที่พยายามจะส่งเสริมให้นักเรียนนั้นสามารถจะอ่านออกและเขียนได้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งในนิทรรศการครั้งนี้จะว่าด้วยเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการคิดวิเคราะห์ก็จะมีการพัฒนาเรื่องของเทคนิคกระบวนการในการที่จะทำอย่างไรก็ตาม ที่จะทำให้ผู้เรียนนั้นสามารถคิดวิเคราะห์ต่อไปได้